ครับสวัสดีวันหลังหวยออกนะครับ ก็วันที่ 17 นะครับกรกฎาคม 2566 นะครับ วันนี้ก็จะมาเห็นดอกกันหน่อยนะครับ ก็มีหลายต้นเลยนะครับ ก็อยากจะให้ท่านนะครับ ได้เลือกเอาไปไว้นะครับ เผื่อจากบางคนก็อยากจะเลี้ยงเนาะอยากเลี้ยงดูว่ามันเป็นยังไงยังไงนะครับ อยากจะไว้ช่วยชมดอกนะครับ ซื้อก่อนได้เห็นดอกก่อนนะครับ <laughs> นะครับ ซื้อหลังก็ได้เห็นดอกทีหลังนะครับ นะครับ เอาวันนี้ก็เห็นดอกกันนะครับ ก็จะได้เลือกถูกสีหน่อยเนาะนะครับ บางคนก็บอกว่าไม่เห็นดอกเลยนะครับ ตอนนี้ต้นสวนผมเนี่ยดอกไม้เต็มเลยนะครับ ดูนะดูจากสภาพนะครับ ดูนะครับนู่นนี่แดงรวมซับนู่นก็โอ้โหนะครับยิ่งมาฝั่งนี้ก็ดอกนะครับไอ้พวกนี้นะครับมีเจ้าของแล้วนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็ดอกนะครับ นะครับ ก็จะมา รีวิวต้นไม้เช่นเคยนะครับนู่นแดงรวมทรัพย์ของผมต้นนู้นอ่ะบานอยู่2รอบแล้วนะนู่นอยู่บนนู่นนะครับเห็นไหม บาน2รอบแล้วครับอันนี้รอบที่2นะครับต้นนี้นะครับแดงรวมทรัพย์นะครับสวยงามจริงๆนะครับ วันนี้จะพามาดูต้นพวกเล็กๆนะครับไม่ใช่แดงอุดมทรัพย์นะครับเป็นดอกซ้อนนะครับเผื่อว่า อาจจะถูกชะตาท่านบ้างนะครับ <laughs> เผื่อจะรับไปอุปการะนะครับสักต้น2ต้นเนาะแล้วแต่ตามกำลังศรัทธานะครับเอามาดูกันนะครับต้นที่1นะครับประเดิมด้วยต้นใหญ่เลยนะครับ ต้นนี้นะครับเมื่อวานก็รีวิวไปโอ้ย Black Red นะครับนี่กิ่ง Black Red กำลังจะบานอีกแล้วนี่ Black Red อันนี้สีเหลืองอันนี้สีม่วงนะครับต้นนี้เป็นแฟนซีนะครับเมื่อวานรีวิวไป500นะครับ ไม่มีคนรับเอาวันนี้จัดโปรนะครับจัดโปร450นะครับมีคนรับไหมนะครับ450ต้นนี้นะครับโขดนี่อ้วนตุกปุกเลยนะครับนะถ้าไม่มีคนรับก็คงจะเก็บแล้วครับ ต้นที่2นะครับต้นที่2 <laughs> ดูนี่ครับนี่โอ้โหแดงมันใหญ่เท่ากับเกือบเท่าฝ่ามือผมจริงนะครับมาดูเนี่ยนะครับ มันใหญ่จริงๆครับแล้วก็คอสั้นด้วยนะครับดูนะ ดูคอมันนะนี่ตั้งเลยนะครับนี่ แล้วก็สีม่วงนะครับแดงม่วงแล้วก็อะไรอีกนี่ ต้องลุ้นดอกเอาน่าจะเป็นชมพูอะไรเนี่ยนะครับนี่ ระฆังทองก็มีนะครับแดงม่วงระฆังทอง เหลืองมีไหม นะครับ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแดงม่วงระฆังทองไว้ก่อนนะครับ ต้นนี้นะครับราคา450เหมือนกันเอาไปเลยนะครับ450นี่ โหดอย่างนี้เหมือนกันนะครับ นะครับ มาต้นที่3นะครับต้นที่3นี่นะครับเมื่อวานก็รีวิวไป600เนาะ วันนี้เอาไปเลยนะครับ500 บาทส่งฟรี ค่าส่งไม่มีนะครับ นี่มีเหลืองด้วยนะครับ มีเหลืองแล้วก็ดูแดงโอ้ยกล้วยขาวนี่แดงเขาเรียกชื่ออะไรเนี่ย ถ้าเป็น อะไรนะถ้าเป็นชั้นเดียวเนี่ยจะเป็นเอกมงคลเนาะมันเป็นกำมะหยี่นะพี่น้องนะครับ ดูนะดูใกล้นะครับนี่ดอกเขานุ่มมากเลยนะ นี่กลวยขาวด้วยนะครับ แล้วก็นี่มีตัวเนี้ยอีกตัวหนึ่งนะครับหางประกัดเนี่ยผมเรียกแต่หางประกัดเลยเพราะว่าตระกูลเนี่ยมันคล้ายๆกันหมดนะครับหางมันมีหลายอย่างนะไอ้ที่ผมเรียกหางประกัดเนี่ยอ้าวอย่างนี้ก็หางประกัดนี่ <laughs> ผมเรียก แต่ก็ชื่ออะไรเนาะนี่พี่น้องเอ้ยนะครับโอ้สวยงามครับ แต่ต้นนี้เดี๋ยวเอาไว้ไฮไลท์นะ เอาต้นนี้ก่อนนะครับต้นนี้ก่อน ต้นนี้เมื่อวานผมรีวิวไป600ใช่ไหมวันนี้ไป500ต้นที่3นะ ใครรับก็ทักมานะครับบางคนเผื่ออยากจะช่วยอุปการะคุณเนาะเอามาต้นที่4นะครับต้นที่4ต้นนี้นะครับ นี่นะครับ ต้นที่4ต้นนี้เลยนะครับนี่ต้นนี้เลยนะครับ นี่ ต้นที่4นะครับต้นนี้นะครับ300 บาทนะครับ300 บาท ส่งฟรีอีกนะครับดอกนี้หายากแล้วเด้อนะครับดอกรุ่นเก่านะครับเป็นต้นแม่พันธุ์ผมนะครับนี่ ที่สังเกตง่ายครับแม่พันธุ์จะปล่อยกิ่งไว้ยาวเลยนะครับ <laughs> เอาไว้นั่งเทียนแต่ต้นตอตอนนี้ยังหาไม่ได้เลยนะครับมาต้นที่5นะครับต้นที่5นะครับต้นที่5นี่ก็โขดเอี้ยวนะครับต้นนี้นะครับโขดนอนกระถางเนี่ยกะว่าจะปั้นซะหน่อยนะครับโอ้ย เงินบ่มีแล้วเงินบ่มีแล้วปั้นก็ต้องไปอยู่กับคนอื่นเด้อลูกเอ้ยถ้ามีคนรับนะครับ450ส่งฟรีนะครับต้นที่5นี่ดอกนี้นะครับสวยงามนะครับ สวยงามนะครับนี่ต้นที่5นะครับดอกอย่างนี้เลยนะครับนี่โขดเอี้ยวนอนปล่อยกิ่งยาวนะครับ ต้นที่6นะครับต้นที่6ต้นที่6ดอกนี้เลย ซื้อยังบุนะครับแต่ดอกสวยนะครับเด่นมากนะครับ น้องนี่เด่นมากเลยนะครับ200นะครับส่งฟรีนี่ต้นที่6นะครับ มาต้นที่7นะครับต้นที่7 Black Red นะครับ Black Red ใครยังไม่มีนะครับ Black Red เกล็ดมังกรนะครับ นี่ครับ ทำไมเรียกว่า Black Red เกล็ดมังกรนะครับ Black Red ก็แดงดำนะครับส่วนมันจะถักๆกันเนี่ยเหมือนเกล็ดนะครับ เหมือนเกล็ดมันที่มันเรียงๆกันนะครับ ตัวนี้เอาไป300 บาทส่งฟรีนะครับ เหมือนกันนะครับนี่โขดสวยๆเลยนะ300 บาทส่งฟรีนะครับต้นที่8นะครับต้นที่8นี่ดอกนี้ครับดอกนี้เลยนะครับตอนแรกว่าจะเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับ บ่เก็บแล้วพี่น้องเงินบ่มีเงินบ่มี <laughs> นะครับ300ส่งฟรีนะครับโขดอย่างนี้นะครับนะนี่นะครับดอกอย่างนี้เลยนะครับ นี่ นะครับผม คราวนี้ต้นที่9นะครับต้นที่9นี่ต้นที่9นี่ บัวชมพูนะครับ บัวชมพูนี่จะเป็นดอกที่อะไรที่แบบหนามากนะครับ หนาแล้วก็ เวลาดอกตูมเนี่ยจะสวยนะครับดอกหนาคอสั้นนะครับคอเชิดนะครับ บานทีไรก็สวยงามเมื่อนั้นนะครับนี่ นะครับ ก็จะคล้ายๆกับหางปลากัดนะครับแต่ว่าเขามีความละมุนละมุนกว่าเนาะ นะฮะ ละมุน350ส่งฟรีนะครับพุ่มใหญ่นะครับต้นนี้นะครับพุ่มใหญ่ นะครับก็มาอีกตัวหนึ่งครับต้นที่10ต้นสุดท้ายนะครับผมนี่ ใบเล่หรือเปล่าตัวนี้นะครับนี่นะ นี่นะครับ250ส่งฟรีนะครับต้นที่10นะครับนี่โขดอย่างนี้ครับผม อย่างนี้ครับ อ้าวก็มีแค่นี้นะครับผมเดี๋ยว ของคนที่สั่งวันเสาร์นะครับเดี๋ยวก็ทยอยจัดส่งวันนี้นะครับผมเนาะ ขอบพระคุณมากๆครับผมจากช่อง Bakhthong Channel เด้อนะครับก็ 0980083074 นะครับ 0980083074 นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับผมก็ท่านก็สามารถที่จะ add ไลน์นะครับเพิ่มเพื่อนได้นะครับหรือท่านจะโทรมาก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกนะครับ โทรมาก็ได้นะครับ add ไลน์ก็ได้นะครับท่านสะดวกวิธีไหนก็ลอง โทรมานะครับแต่ว่าไม่มีปลายทางนะครับมีแต่โอนนะครับบางคนก็ไม่สะดวกโอนเนาะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ไอ้ปลายทางผมก็ว่า ก็ต้องบวกเพิ่มอีก30 บาทแล้วอีกอย่างหนึ่ง ผมก็ไม่ได้สมัครด้วยนะครับเนาะก็ทำ ไม่ได้ทำนะครับพูดง่ายๆนะไม่ได้ทำเก็บปลายทางเนาะนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคนที่เก็บไปจะให้เก็บปลายทางเด้อนะครับ นะ นะครับก็ดูความสวยความงามกันไปแล้วนะครับถูกชะตาบ้างไหมเอ่ยนะครับ <laughs> พอจะอุปการะคุณสักต้นสองต้นไหมเนาะนะครับ เอานะครับบ่เป็นหยังดอกนะครับ ถ้าบ่มีไผฮับก็สิเก็บไว้นะครับขอบพระคุณมากครับผมจากช่อง Bakhthong Channel เด้อนะครับสวัสดีครับ